สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับน้อง Nicharee อีกแล้วโอ้ยขอโทษนะทุกคน อาจจะอึกนิดหน่อย
นะอะไรไม่เสร็จเลยเราก็กลับมากินแล้ว
เรามารีวิวซูชิ อาจจะได้ยินเสียงแทรกก็คืออ่ะเอากับเสียงเรานะคะ
กลับมาโลกเหมือนเดิมนะฉัน
มันใกล้หลุดแล้ว อ่ะทุกคนอยากให้เรากินอันไหนก่อน อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ งั้นเราขอกินอันที่สามก่อนนะ เพราะว่าเราชอบกิน <laughs> เราชอบอึกอะ มันอาจจะมีติดกันนิดหน่อยถาดใหญ่เลย โอ้โอ้ โคตรมันใช้ตะเกียบไม่ได้อะมันเหนียว
ดูเอาตะเกียบมายัง กินซูชิกัน
หักกุ้งหัก
เกี่ยว
เมื่อวานวันปีใหม่บ้านเราจัดถือว่าเป็นวันเด็กเลยจัดทีเดียว ก็สนุก อืม
เป็นยังไง
มันค่อยเข้าตรงตรงนี้นะ อร่อยมาก ต่อไปเรามากินอันที่หนึ่งก็คือปูอัดกัน
ที่น้ำเที่ยว น้ำเยอะ
โชนเรื่องเยอะเลยเบื่อ
เรามีต่อหลาย อี พี แล้วเพราะว่า มันกินยากลำบากลำบน
เมื่อคืนว่ามัมกินตอนเก็บไม่รู้สองคำไม่ได้กินอะไรเลย กิน เออระวังเธอฟันจะหลุดเนาะ อืมเขียวๆอ่ะ
อืมมันก็หยุดแล้ว
เขียวอยู่เนาะ ดี
ทุกคนเห็นมือแทรกก็คืออาเรากับพี่เลี้ยงเรานี่แหละ มีดอก อี พี สองอ่ะ โอ๊ะ ตายแล้ว
พี่ลืม
อืมเขาใช้คำนี้
เค็มตาย
อาสูไม่เอานะ